โอ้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 หมอนั่นจ่าฝูง กินกล้วยเลย ก็เป็นตื่นๆจักหน่อย กลัวๆกล้าๆ เอา แม่ค้ามันมกมันครับพี่น้อง โอ้ย หัวมักบกว่าซั่นโอ้ยส่งกลิ่นหอมขนาดเลยครับ แต่ว่าสิมีรสชาติมันเนาะ มันหลายกว่า ครับ คุณยายทอง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พามาสักการะ วัดภูยอดรวยครับ บรรยากาศครับนี่ครับมาที่แรกนี่ก็คือตรงพอนี่ครับ ป้ายอันแรกเลยคือกรุณาจอดรถด้านล่าง เดี๋ยวจะพาเขามาชมครับบรรยากาศครับ สึกว่าซิมี กวางครับ บอกว่าสวนกวาง สวนธรรมภูยอดรวย โอ้มีกาพร้อมครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งจากบาทครับ เขายังปอนมันปะ ครับคนก็ ประมาณนี้ครับหลายครับวันนี้เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่20ครับวันนี้ โอ้มันเป็นตัวแนวนี้เนาะครับกวาง ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ครับนี่เกิดมากำลังเคยเห็นด้วยกันนี่ ข้อยาวๆเนาะ ข้อยาวๆจักหน่อย ตัวบ่ใหญ่แห้งเนาะ กวางมันก็อาจสิมีหลายสายพันธุ์ครับ หิวน้ำนี่เพิ่นหอนโอ้หญ้าอุดมสมบูรณ์เนาะ อยู่ในวัดก็ถือว่าบ่อดอยู่อดกินดอก เด็กน้อยป้อนหญ้า อ๋อขอเชิญบูชาอาหารให้กวางว่าซั่นอ๋อ เขาก็มีหม่อง เป็นการทำบุญครับก็ เอาเงินเข้าวัดไปอีกทางหนึ่งคือกัน ป้อนอาหารกวาง อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงอุ้ยเขาใหญ่เลย โอ้เขามันใหญ่ขนาดเลย มีหัวอาหารมีกล้วย มีหญ้า โอ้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 หมอนั่นจ่าฝูง กินกล้วยเลย ก็เป็นตื่นๆจักหน่อย กลัวๆกล้าๆ เอา กินอยู่เบิดมือเลยซาเบิ่งนี่ อุดมสมบูรณ์ครับ เบิ่งเขาเพิ่นไกลๆครับ เขามันเป็นขน แล้วยามมันแห้งมันยังแข็งเป็นคือจังหิน สวยงามไปอีกแบบครับ กวางกวางกวาง เอาเดี๋ยวสิพาเลาะเข้าเบิ่งข้างในครับอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับนี่ครับ ร้านค้า ทางสิขึ้นไปสักการะครับ หลวงปู่องค์ดำ ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกครับ ใบไม้ก็เริ่มหล่น แม่ค้ามันหมกมันครับพี่น้อง โอ้ย
โรงเรียน
โอ้แม่ค้าน้อย วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะครับเนาะมาซอยพ่อแม่
พ่อค้าน้อยหันวันเสาร์วันอาทิตย์หัน
โอ้ทางคุณก็เป็นพ่อค้าน้อย ขายอาหาร ให้กวาง โอ้ดีครับดีดีดี
เห็นกล่องนี่ไว้จะได้ไหมคะ
โอ้มันแก้วมันสีหยังครับสีแดงบ่ครับ
สีเหลืองค่ะ
โอ้สีเหลืองๆหั่นเนาะ
สีเหลืองค่ะ
อ๋อเดี๋ยวออกมาก่อนครับจังสีอุดหนุน
ค่ะบ่ว่ากันดอกค่ะ
อ้าวครับครับเข้าไปทางในก่อนครับ
นี่ล่ะคือภูรวย
อ่ะบรรยากาศครับ รู้สึกว่าสิมีหลายประตูขนาดเลยครับ เข้ามาเรื่อยๆ อาหารช่วงนี้สิเป็นขัวในหมึกบกครับ ขัวหมึกบกว่าซั่นอุ้ยส่งกลิ่นหอมขนาดเลยครับ แต่ว่าสิมีรสชาติมันเนาะ มันหลายกว่า ครับ คุณยายทอง โอ้ครับครับผมไออยู่ครับช่วงนี้ บ่หารซิมมาได้รู้สึกว่าอยากสู้กับโรคไออยู่ <laughs> แต่ว่าก็แซ่บครับสำหรับคนที่บ่เป็นหวัดเป็นไอก็กินได้แซ่บๆ
ส้มตำไก่ย่างนะครับ
ครับ เดี๋ยวออกมาก่อนครับ
ไม่มีสัญญาณนะครับ พกเงินสดนะครับ
เอาดีครับดีดีดี บรรยากาศครับประมาณนี้แหละครับ โอ้เริ่มเห็นแล้วครับ โอ้คนหลายครับมื้อนี้ รู้สึกว่าคนสิหนาตาเติบครับ พระอาจารย์อุทัย อุตตโม วัดภูยอดรวยครับ รางวัลธรรมจักรทอง ปี 2565 ครับ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสครับ อยู่ที่วัดภูยอดรวยนี่ครับ เอานี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาหอดหมองเพิ่นแล้วครับ ตัวนี้เป็น ศาลาเปิดทรัพย์ครับ เปิดดวงเสริมดวง กับพระอาจารย์อุทัยครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่อยู่ครับมื้อนี้เพิ่น ได้ยินว่าไปธุระครับอยู่กรุงเทพครับ ไปพบไปเอารางวัลนำพระสังฆราชว่าซั่นครับ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณจิรวัฒน์นะคะอำนวยนะคะพร้อมครอบครัวนะคะก็ร่วมทำบุญนะคะถวายที่ดินให้กับทางวัดภูยอดรวยนะคะ1 ตารางวานะคะ 100 บาทนะคะ
บรรยากาศเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปข้างบนครับ ส่วนมากคนที่มาก็ไหว้ ก็สิไหว้นี่จุดหนึ่งครับ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรวยท่านพระอาจารย์และปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำจงปกปักรักษาคุ้มครองคุณจิรวัฒน์นะคะอำนวยพร้อมครอบครัวนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสิ่งใดเป็นไรหายไปทันทีขอให้รวยทรัพย์รวยบารมีรวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ
เป็น คำบูชาท้าวเวสสุวรรณครับ จากนั้นก็ สิมี หมองให้บน หมองให้ขอพรครับ นี่ครับ ก็คือต้องมาเอาในนี้ก่อนครับ สิเป็นถาด ก็สิมีมะพร้าวมีไข่ เป็นดอกไม้ครับ แล้วก็ธูป
ขอให้มีแต่คำว่ารวยๆตลอดไป
แต่ถ้าบนก็สิได้เอา
ให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ
เป็น ขันไปนำครับนี่สิเป็นรูปแนุวนี้ครับรูปพญานาคครับไปนำ
สาธ สาธุอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
แต่ถ้าขอพรธรรมดาก็สิมีแค่ถาดกับมะพร้าวกับไข่ทั่วไปครับ ในการขอพรเพิ่น เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปทางในครับบัดนี้ก็ถอดรองเท้าไว้นี่ครับ ท่านที่มาบนแก้บนขอเชิญติดต่อพระอาจารย์ เจ้าหน้าที่ทางวัดแดนศักดิ์สิทธิ์แต่งกายให้เรียบร้อยประมาณนี้ครับ เคารพสถานที่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ตามธรรมชาติเลยครับ ถึงแล้ววัดภูยอดรวยครับ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่หนูหลังนะคะทองเพิ่มนะคะพร้อมครอบครัวนะคะก็ร่วมทำบุญนะคะถวายที่ดินให้กับทางวัดภูยอดรวยนะคะ2
ทางหน้าก็สิประมาณนี้ครับ
ตารางวา200 บาทนะคะก็ได้รับโฉนดที่ดินบุญนะคะ1แผ่นนะคะมอบให้นะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรวยท่านพระอาจารย์และปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำจงปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่หนูหลังนะคะของเพิ่มนะคะของครอบครัวนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย
นี่ก็จะเป็นสวนห้างของเพิ่นครับ เข้าไปทางใน แดดแห้งครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงพอดีครับ
สิ่งเหนียจนใดหายไปทันทีขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี
ผมมาหอด 5 โมงกว่าๆครับ ขึ้นมาก็อยู่ประมาณเที่ยง
รวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะขอให้มีแต่คำว่ารวยๆตลอดไปให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
หลังจากที่ได้ผ่านแล้วก็ย่างขึ้นมาพี่ครับ ขึ้นมาจุดธูปแล้วก็กล่าวคำบูชาเพิ่นครับ แล้วก็เอาไว้ ไหว้เพิ่นครับ ตอนนี้ใกล้สิฮอดแล้วครับ คนก็มารอคิวแบบนี้ตลอดครับ หลั่งไหลมาตลอดครับบ่ได้ขาดสายจักเทื่อครับ
เปิดอาบบ่ได้ที่อยู่เพิ่นอยู่ในนี้เพิ่นบ่ให้เปิดอาบเห็นบ่
บรรยากาศประมาณนี้ครับ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณนิพนาภาพรนะคะหมู่ที่ 10นะคะพร้อมครอบครัวนะคะ ก็ร่วมทำบุญ
มีน้ำไหลซึมมาตลอดครับ จักแม่นไหลมาแต่ไสครับ
รวยนะคะ 1 ตารางวานะคะ 100 บาทนะคะ ก็ได้รับโฉนดที่ดินบุญนะคะหนึ่งแผ่นนะคะ อนุโมทนาสาธุ สาธุค่ะ
เอาเดี๋ยวผมสิพาย่างขึ้นไปทางบนครับ
ก็ร่วมทำบุญ
ไปดูข้างบนเลย
ให้กับทางวัดภูยอดรวยค่ะ
นี่ครับ ข้างบนก็ประมาณนี้ครับ ในนี้สิมีอ่าง ให้โยนเหรียญลงไปครับ
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณสุรเชษฐ์นะคะ พุ่มจันทร์นะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ ก็ร่วมทำบุญนะคะถวาย
แล้วก็โยนเหรียญลงใส่อ่างครับ ใส่ลูกแก้วสีแดงครับ
ตารางวานะคะ ทางวัดก็มอบโฉนดที่ดินบุญให้นะคะหนึ่งแผ่นนะคะโมทนา
ในหั้นก็สิเป็นการบูชา
ขออำนาจพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรวย
ก็เป็น องค์น้อยของเพิ่นครับ บูชาเติมน้ำมัน
จงปกปักรักษาคุ้มครองคุณสุรเชษฐ์นะคะ พุ่มจันทร์ของครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย
เติมน้ำมันตะเกียงครับ อยู่นี่ครับ
ขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี รวยความดีมีแต่ความสุข
คนหลายตลอดเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับ บรรยากาศสิประมาณนี้ครับ
รวยตลอดไป
สังเกตที่มะพร้าวครับ มะพร้าวนี่คือทุกคนครับ มามากก็คือถาดหนึ่งก็สิมีมะพร้าวอยู่หน่วยหนึ่งครับ
ก็ร่วม
จุดธูป
นะคะ ถวายที่ดินให้กับทางวัดภูยอดรวยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุ
ผมก็สิได้ลงไปแล้วครับ เพราะว่าคนก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันแออัดครับ ใช้เวลาอยู่นี่บ่เฮิงครับ
ทำบุญนะคะ ถวายที่ดินให้กับทางวัดภูยอดรวยนะคะ 1 ตารางวานะคะ 100 บาทนะคะ
เอา มีเจดีย์อีกครับ แต่ว่าอยู่ข้างบนบ่ครับ คันย่างขึ้นไปก็ประมาณ 250 เมตรครับ แต่ว่าตอนนี้พวกมานำกันพากันหิวข้าวแล้วครับ ผมอาจสิได้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ จั่งใดก็ถ้าบ่ได้ขึ้นไปก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ มื้อนี้ก็สิไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกกำลังใจครับ ทุกคอมเมนต์ดีๆครับ ให้โชคให้หมานร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ